ขอเชิญร่วมประมูลป้ายทะเบียน รถกระบะ เลขสวย 301 หมายเลข หมวดอักษรผอพึ่งบใบไม้ แผ่นป้ายมงคล ผลบุญหนุนนำ ดีล้ำทะเบียนอุบล เปิดลงทะเบียนเสนอราคาได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเท่านั้น ปิดประมูลวันเสาร์ที่ 11 มีนาคม 2566 เวลา 12 นาฬิกาตามลำดับหมายเลข อาชีวะอุบลร่วมกับสำนักงานภาคบริการโลหิตแห่งชาติครั้งที่ 7 เชิญชวนครูบุคลากรนักเรียนนักศึกษา ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ plus one เพิ่มจำนวนครั้ง เพิ่มโลหิต เพิ่มชีวิต คณะนิติศาสตร์ขอเชิญชวนเข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการปรับปรุงคุณภาพฟางข้าว เพื่อเป็นอาหารโคกระบือ ในระหว่างวันที่ 26 ถึง 29 มกราคม 2566 ณ หมู่บ้านดอนพิกุล ตำบลโคกก่อง อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี อยู่ดีมีแฮงมาเบิ่งมาแยงเกษตรอีสานใต้ 66 ในรายการ NBT รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกัน Good Life by UBU อยู่ดีมีแฮงฮักแพงกับมออุบล ในวันศุกร์ที่ 27 มกราคมนี้ เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา แขกรับเชิญ ดร.นรินทร์บุญพราม คณบดีคณะเกษตรศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กาญจนา พยุหะ รองคณบดีฝ่ายวิจัยและวิเทศสัมพันธ์คณะเกษตรศาสตร์ ผู้ดำเนินรายการอาจารย์วิชุดาสายสมุทรคณะศิลปศาสตร์ ออกอากาศผ่านช่องทีวีช่อง 11 NBT ทีวีอีสาน เชียร์สุดใจไปให้ถึงรอบชิง ร่วมส่งกำลังใจไปเชียร์ให้กับน้องโบวี่ นางสาวยุพารัตน์ศรีศิลป์นักศึกษาสาขาวิชาการจัดการธุรกิจดิจิทัล ตัวแทนนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจและการจัดการ ในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัย ดอกจานบ้านเชียงเกม ประเภทกีฬา e-สปอร์ตรอบคัดเลือก 27 มกราคมนี้ เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานายแพทย์ธีรพงษ์แก้วพมร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี เข้าร่วมพิธีเปิดการคัดเลือกอสม.ดีเด่น ระดับเขตสุขภาพ และระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปี 2566 เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติสร้างขวัญกำลังใจ และเผยแพร่ผลงานของอสม.ดีเด่น โดยมีนายแพทย์สมฤกษ์จึงสมาน ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ 10 เป็นประธานวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีได้จัดงานเปิดเรือนเยือนเทคนิคอุบล จุดประกายสู่สายอาชีพ โดยได้เชิญผู้บริหารครูและนักเรียนชั้นม.3 โรงเรียนนารีนุกูลเข้าร่วมงานในครั้งนี้ อุบลหมดลุ้นบิ๊กป้อมเคาะกทม.ชลบุรีสงขลาจัดซีเกม 2025 ครั้งที่ 33 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคม 2568 โคราชอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 13 ระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 มกราคม 2569 ขอแสดงความยินดีกับคุณครูโรงเรียนอาเวมาริอา ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียน ระดับเหรียญทองแดง รายการแข่งขันออกกำลังกายประกอบเพลง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 การแข่งขันทักษะทางวิชาการและการประกวดสิ่งประดิษฐ์นักเรียนโรงเรียนเอกชน ครั้งที่ 7 ระดับประเทศ ผ่านระบบออนไลน์ประจำปีการศึกษา 2565 สายตรวจวารินชำราบให้การช่วยเหลือหญิงพลัดหลงนำไปพักรอญาติที่โรงพักอย่างปลอดภัย ร้อยตำรวจเอกอุทัยคำแน่น รองสารวัตรปราบปรามสภ.วารินชำราบปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรป้องกันปราบปรามวาริน 20 พร้อมด้วยสายตรวจเขต 1 สายตรวจรถยนต์โล่ 02 รับแจ้งหญิงพลัดหลง 2 ราย ได้พูดคุยซักถามชื่อที่อยู่นำส่งสภ.วารินชำราบ ช่วยเหลือติดต่อญาติมารับตัวกลับบ้านต่อไป